เพื่อนๆจะใช้จากตรงนี้ก็ได้หรือเพื่อนๆจะเขียนมาใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ผมมีเทคนิคมาแนะนำเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หนุ่มพเนจรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมือใหม่มาอัพภาพลงขายในเว็บสต็อกอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Shutterstock นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคในการเขียนคำบรรยาย description นะครับ แล้วก็เขียน keyword ให้ด้วยนะครับ โดยภาพตัวอย่างของผมวันนี้ก็คือภาพนี้ครับ เป็น background สีเหลือง แล้วก็มีพื้นด้านล่างนะครับ เส้นโค้งขอบสีส้มนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้า Shutterstock Contributor ของเราแล้วนะครับ ก็ไปที่อัปโหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปอัปโหลดภาพที่เราต้องการขายเข้ามาใส่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นกดถัดไปนะครับ พอเพื่อนๆกดถัดไปแล้วนะครับ ภาพของเราก็จะมาอยู่หน้านี้ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เนาะ คลิกเข้าไป1ทีนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าฝั่งขวามือก็จะขึ้นมานะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ผมใช้ Paint 3D ทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นภาพนี้มันจะเลือกเป็นภาพถ่ายไม่ได้นะครับ ต้องเลือกเป็นภาพประกอบ ถ้าภาพของเพื่อนๆเป็นภาพถ่ายนะครับ ก็ให้คลิกตรงภาพถ่าย ผมก็จะติ๊กที่ภาพประกอบนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงใช้เชิงพาณิชย์นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาเขียนคำอธิบายลงไปนะครับ ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ อย่างน้อย 5 คำแต่ไม่เกิน 200 ตัวอักษร ก่อนเขียนคำบรรยายนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูภาพของเพื่อนนะครับ ว่าภาพของเพื่อนเป็นภาพอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นภาพ background สีเหลือง แล้วก็ด้านล่างเป็นพื้นเส้นโค้ง แล้วก็มีแถบสีส้มนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ Google Translate นะครับ แล้วก็เขียนลงไปเลยนะครับ อย่างของผมนี่ก็จะเป็นภาพพื้นหลังสีเหลือง ด้านล่างพื้นเส้นโค้งแถบสีส้มนะครับ ตรงนี้เราจะเขียนเป็นภาษาไทยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มันก็จะแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้เรานะครับ เราก็ Copy ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่คำบรรยายของเรานะครับนำมาวางได้เลยนะครับ เมื่อวางคำบรรยายเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ ว่าภาพเราเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะครับ หมวดหมู่ที่1นะครับ ผมก็จะเลือกไปเป็นภาพพื้นหลังพื้นผิวตรงนี้เลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่ที่2เขาไม่บังคับนะครับ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าผมจะใส่ไปทุกรอบนะครับ อันนี้ผมก็จะหานะครับว่ามันใกล้เคียงกับภาพผมเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ วินเทจ ระบบขนส่งเทคโนโลยีนะครับ บุคคลศาสนาวัตถุอุตสาหกรรม ไม่มี ไม่มีที่มันใกล้เคียงกับภาพผมเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นพื้นผิวพื้นหลังอีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ตำแหน่งที่ตั้งเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครจะเขียนก็เขียนเป็น Thailand อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่ใส่นะครับตัวเลือกเพิ่มความต้องการนะครับ ส่วนตรงนี้หนังสือให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพ ภาพตรงนี้เป็นภาพของเราเองแล้วก็ไม่มีบุคคล ไม่มีทรัพย์สินของใครนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ทีนี้มาดูตรง keyword นะครับ keyword ตรงนี้นะครับจะใส่ได้ 50 คำนะครับ สูงสุด 50 คำเนาะเพื่อนๆก็มาดูครับ ตรงนี้เขาจะมี keyword แนะนำให้นะครับ keyword ตรงนี้ก็จะถูก gen ขึ้นมาจากภาพของเราที่อัปโหลดลงมาตรงนี้นะครับ พอเราอัปโหลดภาพขึ้นมาระบบก็จะ gen keyword ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะมี background มี black นะครับ มี brown นะครับ มี dark มี drink นะครับ white อะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับว่าอันไหนใกล้กับภาพตัวเองมากที่สุด เพื่อนๆจะใช้จากตรงนี้ก็ได้หรือเพื่อนๆจะเขียนมาใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจะเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ผมมีเทคนิคมาแนะนำเนาะซึ่งเทคนิคการเขียน keyword ของผมก็จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เช่น ภาพของเราเป็นภาพอะไรนะครับ แล้วก็ในภาพมีอะไรหรือทำอะไรนะครับ แล้วก็ภาพของเราใช้อะไรนะครับ เอาไปใช้ทำอะไรได้อะไรอย่างนี้เนาะมาดูอันแรกครับ ภาพของเราคือภาพอะไรนะครับ ภาพของผมก็จะเป็นภาพพื้นหลังสีเหลืองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นภาพนามมองว่าเป็นภาพนามธรรม abstract ก็ได้นะครับ ผมก็ใส่ไปเนาะเป็นภาพศิลปะ เป็นฉากหลัง เป็นพื้นหลัง เป็นภาพประกอบ เป็นวอลเปเปอร์เป็นแบนเนอร์ เป็นผนังสีเหลือง อันนี้ได้หมดนะครับ ภาพของผมเนี่ยคือภาพอะไรเนาะก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ นี่คือภาพอะไรก่อน ส่วนที่ 2 ที่จะใส่เข้าไปใน keyword อีกก็คือในเรื่องของในภาพของเราเนี่ยมีอะไรนะครับ แล้วก็มีใครกำลังทำอะไรอยู่ในภาพของเรานะครับ ในภาพมีอะไร ในภาพผมก็จะมีเส้นโค้งนะครับ การไล่ระดับสีเหลืองส้มนะก็มีไกลๆเนาะ แล้วก็มีเส้นนะครับ มีการเคลื่อนไหว เส้นโค้งเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้เนาะสตูดิโอถ่ายภาพคล้ายๆใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปได้นะ ห้องก็คล้ายๆห้องใช่ไหมครับ ก็ใส่ไปได้อาจจะเขียนเพิ่มเติมว่าห้องสีเหลืองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ห้องสีเหลืองนะครับ แล้วก็อ่อนนุ่มนะครับ สีเหลืองอ่อนนุ่มเนาะ แล้วก็ไล่ระดับสีนะครับคล้ายๆดวงอาทิตย์นะครับ มีความร้อน มีความอบอุ่น พื้นผิว คลื่นสีเหลืองนะครับ คลื่นสีส้มแนวโค้งใกล้เคียงอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับในเทคนิคที่ 3 ที่ผมใส่เข้าไปในภาพก็คือ ภาพเราเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไร คนที่เอาไปจะไปใช้ทำอะไร หรือคนที่เขาจะค้นหา เขาจะค้นหาประมาณไหนเนาะผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ภาพของผมเนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้ในการประกอบทำรายงาน ประกอบสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปเนาะทีนี้เราก็มานับดูว่า keyword ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ครบ 50 ไหมนะครับ สูงสุด 50 เพื่อนจะใส่ครบ 50 ก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะทีนี้พอเราได้ keyword แล้วนะครับ เราก็ Copy ไปเลยนะครับ Copy มาใส่เลยเนาะวางลงไปเลยนะครับ กด Enter ทีหนึ่งมันก็จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ 9 คำแล้วเนาะ9 คำจาก 50 คำ แล้วก็ Copy ในส่วนที่ 2 เข้าไปนะครับ ก็คือในภาพมีอะไรหรือทำอะไรใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ คัดลอกไป กด Enter ได้แล้ว 23 คำนะครับ ถ้าคำไหนที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ตรงระบบมันก็จะตัดออกให้อัตโนมัตินะครับเหลือ 23 คำเนาะเสร็จแล้วในส่วนที่ 3 นะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ ก็ภาพผมใช้ประกอบรายงานประกอบสินค้านะครับก็ Copy เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ได้แล้ว 25 คำจากที่เรา gen ขึ้นมาแบบเป็นนวลของเราแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะเหลืออีก 25 คำผมต้องการใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ เพื่อนๆจะเลือกจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือไม่เลือกก็ได้เนาะผมจะเลือกคำว่า hot ใส่เข้าไปด้วยได้ไหมได้นะครับ แล้วก็ wooden ไม่น่าจะใช่ไม่ใกล้เคียงเนาะประมาณนี้ทีนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆใส่ไปแล้วมันไม่ครบ 50 อยากจะใส่ให้มันถึง 50 แล้วก็คำที่เขาแนะนำขึ้นมาเนี่ยมันเพื่อนๆดูแล้วว่าไม่โอเคไม่สอดคล้องกับภาพนะครับให้เพื่อนไปตรงนี้ครับ พบคำค้นหาเพิ่มเติมคือตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาระบบก็จะดึงภาพที่มันคล้ายๆภาพเราขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆไปติ๊กที่ภาพนะครับ ที่มันใกล้เคียงกับภาพของเพื่อนๆเนี่ยสัก 3 ภาพนะครับ อย่างน้อย 3 ภาพเนาะติ๊กขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วมันก็จะมี keyword ตรงนี้ขึ้นมาให้ เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับ อันไหนใกล้เคียงกับภาพของเรานะครับ อย่าง light แสงนี่ก็ใช่นะครับ ผมก็เลือกไปเลย orange นะครับ Color color ก็โอเคนะ โอเค ตอนนี้ผมก็หามาใส่ของผมได้ครบแล้ว 50 คำนะครับ หลังจากที่เราได้ keyword ครบแล้วนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ ใช้กับรายการที่เลือกตรงนี้เนาะ คลิกเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้ว keyword ที่เราเลือกมาเมื่อกี้มันก็จะมารวมกับ keyword ที่เราใส่ไปตอนแรกครบแล้ว 50 คำนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆใส่ keyword ครบ 50 คำแล้วเรียบร้อยนะครับ กดส่งตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ภาพที่เราส่งเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงรอดำเนินการตรงนี้ รายการที่รอดำเนินการอยู่จะได้รับการพิจารณาภายใน 5 วัน เมื่อเนื้อหาของคุณได้รับการพิจารณาแล้ว เราจะแจ้งให้คุณทราบ ก็โอเคเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็แค่รอนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ ระหว่างที่เราก็หาภาพใหม่มาลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการอัปโหลดภาพลง Shutterstock เนาะสำหรับวันนี้ผมหนุ่มพเนจรก็ต้องลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ